สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเด็กชายปรเมศ นารุจิ อายุเก้าปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก ชั้นป สาม ชากระชายดำ
วันนี้มานำเสนอ
วันนี้มานำเสนอ
ยอดยาชาเพื่อสุขภาพ
ยอดยาชาเพื่อสุขภาพ
ในค่ำคืนของวันอะไรนี่วันนี้วันอาทิตย์
ในค่ำคืนของวันอาทิตย์
ที่ยี่สิบห้า
ที่ ยี่สิบห้า
เดือนอะไรตุ
เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ชาชุดที่หนึ่ง
ชา ชาที่หนึ่ง ชากระชายดำ บำรุงกำลัง สีที่ได้ สีม่วงดำเข้ม สรรพคุณช่วยเพิ่ม สม
มาดุล
สม
มาดุล
สมรส
ฮะ
สมรสภาพทางเพศ
สมรรถภาพทางเพศ
สมรรถภาพทางเพศให้สำหรับผู้ชายทั้งหลายเพื่อที่จะมีสม
สมรรถภาพทางเพศ
สมรรถภาพทางเพศที่แข็งแรงสมบูรณ์กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง
มองกล้องด้วยน้องอ่า
ช่วยกระตุ้นระบบประสาท ช่วยแก้อาการปวดเมื่อปวดเมื่อยของร่างกาย ช่วยขับช่วยขับปัสสาวะ ขับลม ช่วยลดความดันโลหิตและรักษาความดันโลหิตคงที่ช่วยรักษาโรคหัวใจขยาย หลอดเหลือหัวใจ
หลอดเลือดเลี้ยงหัวใจ
หลอดเลือดหัวใจช่วยรักษาอาการโรคเกาต์ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหารและช่วยย่อยอาหารให้เกิดสมดุล ช่วยรักษาโรคเบาหวานลดน้ำตาลในเลือด ช่วยแก้อาการตกขาวและประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนทางเพศทำให้โลหิตไหลเวียนดีขึ้น ส่งเสริมให้มีผิว ผิว ผิวพรรณพุทธผ่องสดใส
ผุดผุดผุดพอง
พุทธผ่องสดใส
ผุดพอง
เป็นยา อายุวัฒนา
วัฒนะ
อายุวัฒนะทำให้กระชุ่มกระชวย และบำรุงกำลัง ชาฟ้าทะลายโจรลดไข้ สีที่ได้ สีม่วงดำเข้ม สรรพคุณช่วยบรรเทาอาการไข้เป็นหวัด ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะช่วยบรรเทาอาการอักเสบของคอ ต่อ ต่อม
ทอมซิน
ทอมซินซิน หลอดลมอักเสบ ช่วยรักษาฝีช่วยบรรเทาอาการปวดท้องท้องเสียบิดและ กระเพาะลำไส้อักเสบช่วยเป็นยาเจริญ ขมิ้นชันช่วยขับลมสีที่ได้สีเหลืองสรรพคุณช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ช่วยให้รู้สึกสบายตัวช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร
หมดหรือยัง ก็ขวางขอความสาระดีๆ
ก็ฝากสาระดีๆ
ไปยังพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน
ไปยังพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน
ช่วยกันไลค์กดแชร์
ช่วยกันไลค์กดแชร์
ให้กับน้องนายด้วยนะครับ
ให้กับน้องนายด้วยนะครับ
คืนนี้
คืนนี้
อย่าลืม
อย่าลืม
จดจำ
จดจำ
สาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพร
สาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพร
ของชนชาติไทย
ของคนชาติไทย
อย่าลืมร่วมทำบุญทอดกฐินด้วย
อย่าลืมร่วมทำบุญทอดกฐินด้วย
วันที่เท่าไหร่
วันที่สามสิบ
เดือนตุ
เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เวลา สิบสามนาฬิกาตรง
เวลา สิบสามนาฬิกาตรง
คืนนี้ ก็แค่นี้บายบายพบกับ
คืนนี้ก็แค่นี้บ๊ายบายพบกับลุง
ไปด้วยอ่ะ หนังสือด้วยอ่ะ ก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ให้เกียรติรับชมรับฟัง อยู่ทั่วประเทศ และเสียสละมีคุณค่าของท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นวันครอบครัว ทุกท่านหลังจากอาตมาภาพได้ทำภารกิจเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามโคราชและก็สระบุรี เพื่อไปร่วมงานและก็ไป ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ชาวบ้านในการ จดจำนำสมุนไพรไปใช้ในชีวิตประจำวันคืนนี้ก็จะได้ ทำรายการเกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้านะขออภัยด้วยนะโยมหลาย สองคืนแล้วไม่ก็ได้นอนเต็มตื่นนะจ๊ะโยมต้องขออภัยด้วย คืนนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้กับเราท่านทั้งหลายได้เห็นสภาพอาคารสถานพยาบาลหมอพื้นบ้านที่ทางวัด ได้รับการสนับสนุนจากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสละปัจจัยตั้งแต่ปีที่แล้ว ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปีนี้ จากการทอดกฐินปีที่แล้วก็ได้จัดสร้างโรงพยาบาลไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันปีนี้ก็วันที่สามสิบตุลาคมที่ยังจะถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก็ร่วมกันร่วมพลังร่วมแรงร่วมใจคนละบาทสองบาทในการสนับสนุนในการสร้างศูนย์เรียนรู้สมุนไพรและก็ใช้เป็นองค์ เป็นฐานในการถ่ายทอดองค์ความรู้และเป็นห้องในการถ่ายทอดเกี่ยวกับการรักษาหมอยาหมองูหมอกระดูกการนวดเส้นการดับกระดูกการฝังเข็มการรมยาแบบ ทั้งของไทยและของจีนซึ่งเป็นภูมิยาให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้เรามัวแต่ขวัญลมๆแล้งๆและเราไม่ลงมือทำเราก็จะเสีย เอกราชทางด้านสมุนไพรไทยซึ่งไม่มีชาติไหนเก่งเหมือนกับชาติไทยเราที่มีตัวยามีสมุนไพรอยู่ทั่วประเทศ บ้านเราเมืองเรามีหมอยาอยู่ทั่วประเทศเก่งๆดีๆเยอะทั้งหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยคลินิกและ ชาวบ้านหมอต่างๆอันนั้นอาตมาก็ขอสรรเสริญ ให้ท่านช่วยกันดูแลสงเคราะห์สืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านสืบสืบต่อไปนะจ๊ะญาติโยม นี่แหละ ญาติโยมที่เห็นโดยสภาพรวมนะจ๊ะก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า เดือนก็สถานพยาบาลแห่งนี้ก็จะสำเร็จ แล้วก็จะเปิดทำการปกติก็คือพฤษภาปีหน้าจ้ะ เรา อิ่มใจแทนชาวบ้านที่กันเสียสละ จตุปัจจัยนะจ๊ะและก็ในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกัน เราท่านทั้งหลายก็ได้รับชมรับฟังปรัชญาจากน้องนายซึ่งก็ได้ปลูกฝังในการ ใช้ยาเกี่ยวกับชาสมุนไพรยอดยาชาสมุนไพร อ่านผิดบ้างถูกบ้างต้องขออภัยญาติโยมด้วยเราต้องหัดตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะไม่ว่า เป็นเยาวชนรุ่นใหม่หัดให้เรียนรู้วิธีการทำยาวิธีการใช้สมุนไพร แล้วชาติไทยเราก็จะมีบุคลากรเกิดขึ้นอีกมากมายก็ขอฝากไว้ในค่ำคืนนี้ ดังที่น้องนายได้ เอาลงตูอ่า เจริญพรลุงตู่นะก็ทุกคนก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะจ้าญาติโยมนะจ๊ะเอาในค่ำคืนนี้ยอดยาชาสมุนไพรในค่ำคืนนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งกระชายดำ นะจ๊ะกระชายดำที่เราท่านทั้งหลายรู้จักกันดีเป็นยอดยาบำรุงร่างกายถือว่า ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้าง สมถะสมถะภาพทางเพศแล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบประสาทแก้อาการปวดเมื่อยพูดง่ายๆก็คือชา กระชายดำเนี่ยเป็นยอดยายุวัฒนะนะแก้อาการต่อขาโรคเบาหวานแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนอาการโรคเกาต์โรคกระเพาะต่างๆ ก็คือหากระชายดำมาล้างให้สะอาดหั่นบางๆบางๆไว้ นะจ๊ะ แล้วก็ตำพอเหล็กตำพอหยาบๆแล้วก็ หยิบมาปริมาณพอดีกับน้ำร้อนหนึ่งแก้วกาแฟเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วรับประทานทุกวัน จะช่วยดูแลร่างกายของท่านให้แข็งแรงและก็ปราศจากโรคานี่คือ ยอดยาของกระชายดำอันที่สองก็คือกระชายขาวบ้านเรานี่แหละหัวขาวหัวเหลืองๆอ่อนนั่นเขาเรียกกระชายที่อยู่ตามในครัวเรือนเนี่ยนะ เช่นเดียวกันถ้าหากระชายดำไม่ได้ก็กระชายที่แกงอยู่ในครัวเรือนนะจ๊ะญาติโยม เอาเลยแยกไปเลยใบหั่นบางๆฝอยๆไว้หัวก็หั่นบางๆฝอยๆไว้พร้อมกับรากกับไข่ของมัน ใช้ปริมาณ ตามให้พอแหลกหยาบๆก็ใช้ปริมาณใส่ในแก้วน้ำร้อนเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายของเราถือว่าเป็นยอดยาอายุวัฒนะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยชาขับขับปัสสาวะขับลมลดความดันโลหิตและ เบาหวาน รักษาโรคหัวใจหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นถือว่ามีสารพัดประโยชน์ของชาเกี่ยวกับชากระชาย ทั้งชายดำชายขาวชายแดงนะจ๊ะกระชายแดงก็เช่นเดียวกันวิธีการทำนี่คือสามชาแล้วนะจ๊ะญาติโยม ดูแล้วแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะญาติโยมถือว่าญาติโยมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สมบัติชาติมรดกไทยมรดก ของลูกหลานบรรพบุรุษของไทยทุกคนนะจ๊ะช่วยกันจดจำไว้ ก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดพิมพ์เกล็ดยายอดยาภูมิปัญญาเกล็ดที่ หนึ่งร้อยตอนตอนนี้ก็ได้จัดพิมพ์ล็อกแรกไปก่อนนะจ๊ะล็อกแรกไปก่อน โดยที่ญาติโยมจะต้องเสียเงินคนละสองร้อยเพราะเป็นหนังสือของโยมอาตมาไม่ได้พิมพ์ขายโรงงานเขา โรงพิมพ์เขาแจ้งมาแล้วเล่มสองร้อยบาท ก็จะเริ่มทำทำการส่งประมาณวันที่สิบพฤศจิกาเป็นต้นไปนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้แจ้งความประสงค์ว่ารับกี่เล่มสองเล่มก็ขออนุโมทนาและก็คนที่ร่วมบริจาคมาแล้วคนละร้อยสองร้อยสามร้อยคนเป็น หลายๆคนนะจ๊ะรวมแล้วก็ได้ก็เป็นเกือบพันเล่มแล้วแหละนะจ๊ะเกือบพันเล่มแล้วตอนขั้นตอนแรก ที่แน่นอนนะที่ยังไม่แน่นอนก็ถ้ารวมทั้งแน่นอนและไม่แน่นอนก็ ครึ่งหมื่นนะครึ่งหมื่นเอาที่แน่นอนก่อนก็คือเป็นหลักพันเราจะทำการส่งวันที่สิบพฤศจิกาเป็นต้นไปช่วงนี้ก็กำลังเข้ารูปเล่มรายชื่อของโยมขออนุญาตเอาพิมพ์ไว้หลังปกหนังสือด้วยที่ร่วมบริจาคนะจ๊ะต่อไปชาคว้าทลายโจร ทุกคนทุกท่านรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองคว้าทลายโจรนะจ๊ะ บรรเทาอาการแก้ไข้หวัดคัดจมูกบรรเทาอาการปวดศีรษะบรรเทาอาการละอักเสบของลำคอต่อมทอนซิลอักเสบช่วยรักษาฝี ช่วยรักษาบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องเสียบิดและกระเพาะลำไส้อักเสบช่วย เจริญอาหารนี่คือชาคว้าทลายโจรก็คือบรรเทาอาการเป็นไข้หวัดคัดจมูกบรรเทาอาการปวดศีรษะบรรเทาอาการ ลำคออักเสบ ต่อมทอนซิลรักษาฝี บรรเทาอาการปวดท้องท้องเสียบิดและกระเพาะลำไส้อักเสบ แล้วยังช่วยให้เจริญอาหารอีกนี่คือยอดยาชาสมุนไพรที่เกี่ยวกับฟ้าทลายโจรสี่ยาสี่ชานะจ๊ะสี่ยาสี่ชา ต่อไปก็จะเป็น เกล็ดยาขององค์หมอพรนะจ๊ะเกล็ดยาขององค์หมอพรที่ เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราซึ่งพระองค์ท่านได้ชื่อว่าเป็น เป็นบิดาแห่งแพทย์แผนไทย มีความสามารถที่ มากมายพระองค์ทรงได้รวบรวมทำเป็นคัมภีร์อธิสารไว้เพื่อเป็นประโยชน์ในค่ำคืนนี้ก็ว่าด้วย ยอดยา เกี่ยวกับการรักษามะเร็ง มะเร็งในมดลูกมะเร็งในมดลูกเป็นยอดยาขององค์หมอพรที่พระองค์ทรงทำไว้ให้เป็นประโยชน์เป็นคุณูปการแก่ชาวบ้านและประชาชนชาวไทยทั่วประเทศจดไว้จำไว้นะจ๊ะญาติโยมหนึ่ง หัวข้าวเย็น หัวข้าวเย็นเหนือหนักสี่บาท สองหัวข้าวเย็นใต้หนักสี่บาท ต้นหนอนตายอยากหนักสี่บาท รากนมแมวหนักสี่บาทหัวพุทธรักษาดอกสีขาวหนักสี่บาทตัวยาทั้งห้าตัวนี้รวมแล้วอย่างละสี่บาทล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาต้มในหม้อ น้ำห้าลิตร เติมเกลือแกงไปหนึ่งกำมือ นะจ๊ะเกลือแกง ต้องดูอาการก่อนให้เติมเกลือแกงสองช้อน สองช้อนโต๊ะ นะจ๊ะไม่ใช่หนึ่งกำมือขออภัยพูดผิดให้เติมเกลือแกงสองช้อนโต๊ะ ต้มน้ำห้าลิตรครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเมื่อครบครึ่งชั่วโมงกรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำ ไว้ดื่ม หลังอาหารก่อนนอนหนึ่งถ้วยชาจีนให้ดื่มหลังอาหารก่อนนอนหนึ่งถ้วยชาจีน สรรพคุณแก้โรคมะเร็งในมดลูกได้ผลดีอย่างชะงักพระองค์ท่านเคยได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านมาแล้ว จึงได้รวบรวมเป็นตำรับปรำราขององค์หมอพร และให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านอย่างสูงสุดในค่ำคืนนี้ อ่านะจ๊ะก็คือทวนใหม่ ข้าวเย็นเหนือหนักสี่บาทข้าวเย็นใต้หนักสี่บาทนอนต้นหนอนตายากหนักสี่บาทรากนมแมวหนักสี่บาทหัวพุทธรักษาดอกสีขาวหนักสี่บาทเอาหัวก็มันนะจ๊ะญาติโยมรวมตัวยาทั้งหมดห้าชนิดนำมาต้มน้ำทั้งหมดห้าลิตรเติมเกลือแกงไปสองช้อนโต๊ะต้ม ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็กรอง เอาแต่น้ำไว้รับประทานหลังอาหารตอนเย็นหนึ่งถ้วยชาจีนเป็นประจำน้ำที่เหลือก็อุ่นประมาณ สามถึงห้า หม้ออาการดังกล่าวที่มีปัญหาเกี่ยวกับมะเร็งมดลูกก็จะดีขึ้นนี่คือยอดยาขององค์หมอพรนะจ๊ะ ต่อไปก็ ยอดยาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เส้นท้องตึงเป็นเถาดาน นะยอดยาเกี่ยวกับเส้นท้องตึงเป็นเถาดาน ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง เอาต้นตะไคร้ที่เราอยู่ในครัวเรือนนี่นะจ๊ะโยมถอนต้นตะไคร้มาหนึ่งต้น ถอนต้นตะไคร้มาหนึ่งต้นล้างให้สะอาดหั่นบางๆดีปลีลูกพลูดีปลีลูกพลูสิบสองดอกดีปลีลูกพลูสิบสองดอกพริกไทยพริกไทยแกงสามร้อยหกสิบเม็ดพริกไทยแกงสามร้อยหกสิบเม็ด ตัวยาทั้งสามอย่างนี้เอานำมาตำให้พอเหล็ก เอานำมาตำให้พอแหลก ต้มกับน้ำทั้งหมด ห้าลิตร ต้มกับน้ำทั้งหมดห้าลิตร นะจ๊ะ ให้รับประทานหลังอาหารเช้าหลังอาหารเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ให้เติมน้ำผึ้งลงไปด้วย หนึ่งช้อน ชาให้เติมน้ำผึ้งยาหนึ่งแก้วกาแฟเติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาตอนอาหารเช้าก่อนอาหารเช้า ตอนเย็น หนึ่งตักยาต้มมาหนึ่งช้อนหนึ่งแก้วกาแฟเติมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชากวนคลุกเคล้าให้ดีแล้วรับประทานเช้าเย็นน้ำที่เหลือให้อุ่น จะช่วยบรรเทาโรค ท้องตึงเป็นเถาดานกินอาหารไม่ได้ขับลมในท้องและบำรุงเครื่องสืบพันธุ์ให้มีสมรรถภาพแข็งแรงดีอีกด้วยและบำรุงร่างกายทั้งสุภาพสตรีและบุรุษนี่คือยอดยาที่แก้โรคท้องตึงเป็นเถาดานของ องค์หมอพร ที่เรารู้จักกันว่า เสด็จในกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทรงฝากคุณูปการไว้นี่ สองเกล็ดยา ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะขอให้ ทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ช่วยไลค์ช่วยแชร์ขอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงช่วยกันสืบต่ออายุ ของบรรพบุรุษคือยอดยาเกล็ดยาภูมิปัญญาที่ใช้และเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านอย่างแพร่หลายอยู่ ซึ่งอาตมาภาพก็จะได้ จัดทำรายการอยู่เป็นประจำทุกค่ำคืนนอกจากมีภารกิจนะจ๊ะจึงจะได้ หยุดเว้นแต่ถ้าไม่ถึงภารกิจไม่มีภารกิจอะไรก็จะจัดทำปกตินะจ๊ะหากมีปัญหา ในการใช้ยาสมุนไพรไทยก็ให้ติดต่อฝากข้อความหรือโทรที่ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สาม หก แปด เก้า เก้า สอบถามวิธีการใช้สอบถามว่าโรคนี้ทำอย่างไรรักษายังไงเพื่อจะให้เกิดประโยชน์แก่การใช้สมุนไพรอย่างถูกต้องและข้อดีข้อเสียก็ขอเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะขอบุญรักษาสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะจ๊ะในค่ำคืนนี้และก็อย่าลืมในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาตอนเย็นก็สมโภชองค์กฐินสามสิบตุลาเวลา สิบสามนาฬิกาก็ร่วมกันทอดกฐินของทางวัดคีรีวงศ์ ร่วมกันทำบุญตามกำลังศรัทธาตามกำลังของญาติโยมทุกๆท่านนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยมีคำถามไหมจ๊ะ จ้าขออำนวยอวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอให้บารมีปู่ชีวโกมารภัจจงปัดเป่าโรคาพยาธิขอให้บารมีขององค์หมอพรหรือเสด็จกรมหลวงชุมพรจงปกป้องรักษาให้แก่ญาติโยมและประชาชนชาวไทยจงมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ปราศจากโรคาพยาธิมีความเจริญก้าวหน้าในทรัพย์สมบัติมีหน้าที่การงานที่ดีอย่าได้เจ็บอย่าได้จนทุกคนทุกท่านเทินกรุณาช่วยแชร์ช่วยไลค์ด้วยเจริญพรทุกท่านพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ของคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบหกเจริญพร